<laughs> น้ำตาไหลเลย
คือแบบว่า
เอ้ยหลีร้องไห้ทำไมเอ้ยหลีร้องไห้วะ
ไม่มันทำมาเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับ Morethirteen นะครับวันนี้ที่สัญญากันไว้นะครับว่าจะชวนน้องหลีมาตกปลา แข่งกันนะครับแต่ว่าวันนี้น้องหลีก็ได้มีภารกิจอ่ะน้องหลีบอกหน่อยดิภารกิจวันนี้คือ
ก็ภารกิจของเราวันนี้นะคะสำหรับ เอาไงดีก็คือตกปลาสามตัวแล้วกันนะพี่มอก็คือ
อ่าโอเค open เหยื่อได้ทุกเหยื่อ
อืม ก็คือไม่มีแบบว่าต่อหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าโอเค
ก็คือใครได้สามตัวก่อนก็เป็นผู้ชนะนะคะส่วนผู้แพ้นี่เลยต้องหลีเตรียมมาให้เลย
อ่าฮะ
เตรียมมาให้พี่มอโดยเฉพาะเลย นี่ค่ะ เป็นมาม่าเผ็ดแบบว่าเผ็ดมากๆมากๆเลยอ่ะ
เอออ่าแล้วพี่กินเผ็ดด้วยนะ
เป็น ghost pepper
ตายแน่ๆโอเค
ก็ถ้างั้นก็ต้องให้ชนะละค่ะ แต่ก็ดูอะนะ ก็รู้รู้รู้กันอยู่ว่าว่าใครชนะปะ
โอเคได้ได้ได้โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับว่า
ใช่ค่ะ
ใครจะได้ กินมาม่าเผ็ดนะครับของน้องหลีนะครับที่เตรียมมานะครับ
กินมาม่า
<laughs> โอเคครับไปพบกันครับผม
ไปค่ะ
ก็ได้จะได้ลองเปลี่ยนบรรยากาศ
โอเคครับตอนนี้ก็ ต้องมาท้ายิงนะครับน้องหลีนะครับ เอาละไม้แรก
อ้าวดูดู หมายแรกจานกินยำเลยอะดูดิ
หิวแล้วอ่ะ ดูดิ ไม่
เหมือนเหมือนจะได้กินมาม่ายังไงไม่รู้อะ
หิวไง อยากกินเส้น ก็หนีกินไหมอ่ะ
ฮะ
แบบเหยื่อเล็กมากอ่ะ เล็กจิ๋วเลยอ่ะ ดูดิโอ้โห
อาสุจิ
ไม่
อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องไม่ต้องโดนอ่ะ
ฝาวปะเนี่ยจานฝาวเปล่าติดแก้ม
มาว่ะ
เข้าปากนะ
เข้าปาก
เฮ้ยหลีเร็วเว้ยเร็วเว้ยเดี๋ยวกินมาม่าตัวเองนะเนี่ย
ตายแล้ว
อาสุจิกินได้เนี่ย
โอ้โห อะไรเนี่ย ได้ไงเนี่ย โห กินก่อนเลย โกงอ่ะ ดูดิ ใช้เหยื่อยางอ่ะ โอ้
นี่
ได้ไงเนี่ย
ไม่วัดให้ได้ยินด้วยนะ
เงียบดิ
<laughs> นิ่ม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 
มันไปของมันเอง อ่าโอเคครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ แต้มแรก เหลืออีกสองตัว เป็นไงบ้างหลี
ไม่ก็ใช้เหยื่อยางอ่ะ คือคนอื่นเขาใช้เหยื่อแข็งอ่ะ
อ้าวบอกเองนะ ไอ้เหยื่อ open เหยื่อ open ไง <laughs> นี่ตื่นแล้ว
ไม่มีอ่ะ ทำไง เหยื่อใหญ่กินไหมอ่ะ เหยื่อใหญ่กินปะ
เล็กแน่นอน
โอ้โห my god
เหยื่อหยิบของพี่ได้เลยนะ หัวจงหัวจิกอะ
ได้
ไปหยิบไปเลย
รอวัดอยู่เนี่ย แน่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เก่งข้อมือรอวัดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปบ้านไปเอาเหยื่อก่อนได้ไหมเนี่ยว่าได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
โคตรขี้คุยเลยแก
ใครดวน
ขี้คุยจริงๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็นำอยู่นะครับ เพราะว่า
เอาเร็วเร็วเร็ว
<laughs> ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวก็ได้รู้กันครับว่าใครจะต้องกินมาม่าเผ็ดนะครับ
สองคนน่ะ ต้องกินน่ะ
ไม่ผมก็ผมนี่แหละโดน
เดี๋ยวก่อนนะ
มีแรงสาปแช่งด้วย
เดี๋ยวเอาสาย เอาสายไปพาดสักหน่อย
เอาหลีติดอะไรอีกเนี่ย
เออ ติดอะไรก็ไม่รู้ชอบติด
เดี๋ยวรีบปั่นอย่างเดียวเลยนะ ต้องเคาะ
เออว่ะเฮ้ย เหมือนจะหลุด
ไป
ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
กระดีกระดี
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
ก็ดีอีกแล้วเหรอ
กระดีกระดี
ฮะ
หลบนะหลบนะตีหน่อย
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์แต่กินมาม่า
อุ้ย
มาม่าฟรี
อุ้ยมาม่ามาม่านี้ถ้วยเกือบร้อยเลยนะ
มา ร้อยห้าสิบเก้าบาท
เออใช่
เอาเร็ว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 หนี
ร้อย เพื่อนเราร้อยห้าสิบเก้าบาท
หลุดขาดหลุดขาด
ไม่แต่แต่เราต่อให้ไง เราสาย ศูนย์จุดหก เอง
ปึ๊ด
อันแน่เห็นไหมเราก็เราก็ยังต่อให้นะ
หนีเร็วกติกาคือสามตัว
จะไม่ฟาวให้สักหน่อยเหรอเข้าปากเต็มๆเลยนะเนี่ย
อืม โอ้
โอ้โห ไม่
มาแล้วครับผมตัวที่สอง
อือ
เป็นไงเหลเป็นไง
รู้สึกร้อนรุ่มมากเลยตอนเนี้ย เขาไปสองตัวแล้วเนี่ย
ตื่นกอง แดกเข้าปาก
เฮ้ย เอามาม่าไปทิ้งสิ
แหมแล้วเตรียมมาสองห่อแต่ด้วยนะ
<laughs> หาเพื่อนกินไง
ไล่เหยื่อก่อนเว้ยไล่เหยื่อก่อนเว้ย
เอากระดิ่งสีเขียวๆหน่อยเด็กเล็กๆอ่ะ
ของของของผมหยิบได้เลยนะอาจารย์ในในกล่องในกล่องอะไรได้หมดทุกอัน
ทุ้งเลยดิกระทุ้งเลยดิ กระทุ้งอย่าขาดเลยไม่ขึ้นฝั่งไม่นับ
ข่าวเรื่องเงียบ
อันนี้คือตัวปิดเกมนะครับ
ได้ไงวะ
ไม่เอาหน้าอย่าสะบัดเยอะ
ได้ไงเนี่ย แล้วมาจากไหนเนี่ย ป๋าไปตรงนู้นเปล่า
เอามาหน่อยอย่าพึ่งนะ
ปึ๊ด
ใจเย็นๆ
เฮ้ยหลุดดิหลุดดิ
โอ้ย มิดคอเลยอะ
นะเสียไม่เข้าเหรอ
ฮะ
ใส่ไม่เข้าเหรอ
ใช่ ลงสุดเลยอะ เรียบร้อยครับเกมจบแล้วครับผม น้อยครับผม
โอ้ยรู้ได้ไงครับผีบ่อ
ไอ้ยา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  โอ้ยไม่ต้องกินเผ็ดแล้วครับสบายใจ
แหม
โอ้โหที่กล้องไม่โคตรสว่างเลย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี ได้อยู่คนเดียวอ่ะอารมณ์ดีเลยดูดิ เนี่ยสุดท้ายหลีกับอาจารย์แม็กก็ต้อง มาม่าสองคนนะคะ
โอ้ยเขาไม่กินได้ไงเขาตีกระดี่ตัวเท่าใบมะขาม
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่เขาใช้เหยื่อเล็ก
ดูดิ ตีกระดี่เท่าใบมะขามเลยอะ
นี่โอ้ย
ดูดูดู
ยังมองเหยื่อตัวเองไม่เห็นเลยเนี่ยมองมันมืด
ดูดูดิ
โอเคครับผมตอนนี้ก็สรุปผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็รู้แล้วว่า <laughs> ใครที่จะได้กินมาม่านะครับก็เป็น เจ้าตัวนะครับที่จะเอามาม่ามาฆ่าคนอื่นนะครับ สกอร์เท่าไหร่
ฆ่า ฆ่าตัวตายแท้ๆ
อ่าอ่าพี่สามพี่รอดแล้วหรือ ศูนย์แม็กอะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งของศูนย์
เออแต่แต่ของแต่ของแม็กเกือบนะ
วัดไปสองที
อ่าของ
เฮ้ยของหนูก็มีโฉม
วัดไปสองที
อ่าอ่าอ่าโอเค
นะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าผู้ที่กินมาม่าเผ็ดกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับผม
เดือดร้อนจริงๆเลยใครเอามาว่ามาม่าเนี่ย
เนาะเอายัง
พี่อยากกินจังเลยแต่เสียดายพี่ชนะพี่
โอ้โหกิน กิน กิน
เอาไหม
เลยไม่ได้กินเลย
ขึ้นจมูกเลยอ่ะ
เอาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันผิดกติกาอ่ะ
สักหน่อยไหม โอ้เดี๋ยวผิดกติกาละ
อยากเห็นคนน้ำตาไหลจังเลยอ่ะ
เป็นไง
เอารู้สึก
อาจารย์อาจารย์หลีมีเกมให้เล่นนะกินมาม่า
บอกเลยคำแรกไม่เท่าไหร่
คำต่อไปตาย
เป็นไงมั่งหลีตอนนี้
สบาย
จริงเหรอ
สบาย
แม็กเป็นไง
หน้าแดง
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค มายังมายัง โทษพี่ไม่ได้นะต้องโทษคนข้างๆเขา เขาคิดเกมมาเล่น
ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว
มาหลายคันมันพกลำบาก
ชาแล้ว มันชาแล้ว
ไอ้หลีขอบตาตึงอะ
เอาไป
ดูแต่ละคนตาเยอะมากเลยอ่ะ
สุด
จะหมดแล้ว นิดเดียว
หลีเอ้ย แม็กหมดยัง
ยัง
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเว้ย
อีกสองคำ
โห
หูแม่งแบบตอนเนี้ย ตุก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 อยู่หูเลยอะความดันขึ้นเลยอะ
คือไม่ได้แล้ว
น้ำตาไหลเลย
คือแบบว่า
เอ้ยหลีร้องไห้ทำไมเอ้ยหลีร้องไห้วะ
เอ้ยมันทำมาเอง
หลีร้องไห้เฉยเลย
คือแบบ
สงสาร เฮ้ยมันกินหมดว่ะเฮ้ยหลีมันกินหมดว่ะ เฮ้ยใจมันได้อ่าโอเค อ่า
เอาเอาไปกินให้ด้วย
จานแม็กไหวป่ะไม่ไหวแล้วใช่ไหมจานแม็กไม่ไหวแล้ว
เหลืออยู่หน่อยนึงไม่ไหวแล้วหูตึบเลยอะ
เออโอเค
คือแบบ น้ำตาแบบไหลพรากมากตอนนี้
ครั้งหน้าแก้แค้นไหมสองคนเนี้ยเอาไหม
เรื่องมันเศร้าเลย
แก้แค้นไหมครั้งหน้า
ครั้งหน้าต้องเอาอะไรที่เราถนัดไหมตกกุ้งปะ
อ่า อ่าได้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 อ่า
กุ้งอ่ะครั้งหน้าตกกุ้ง
โอเคได้เออเออเออตกกุ้ง
เดี๋ยวจะได้ถนัดเลย
ครั้งหน้าเพิ่มเป็นสองถ้วย
ตกกุ้ง โห
อย่าเลย
อ่าโอเคครับ
อันนี้เอาเรื่อง
วันนี้เป็นไงบ้างน้องหลี
ขอลอกดีกว่า
หลังจากที่ไม่ได้ตกกระพงนาน
สามตัว
ก็สนุกดีค่ะพี่มอ
ใช่ก็ถึงบอกนะว่าลงทุนไม่ไหว
สนุกนะ
สนุก
เออพี่ก็ไม่ได้ตกนาน
สนุกแบบเหมือนแบบเราได้ไล่เหยื่ออะไรเงี้ยคือวันนี้ต้องบอกว่าปลามันก็กัดยากเนอะพี่มอเนอะแล้วอย่างหนึ่งเราก็มีเวลาน้อยมาก
ตอนนี้ต้องเอาทูน่าแรง ลองจำไหมลองดูถ้าลอกได้สามหมื่นเดี๋ยวผมขายได้กำไรเดี๋ยวผมแบ่งให้
เพราะตอนที่เรามาก็คือเย็นแล้ว
มีกอนะ
สี่โมง
ไม่ไหวมีกอ
ใช่
ห้าหกโมงก็
ต้องมีเจ็ดพัน
ใช่
เย็นละ
แต่อันนี้เขาผีบ่อไงต้องบอกว่าเป็นผีบ่อคือมาหลายครั้งแล้ว
เทมันนี่มีกอก็หมื่นนึงลงได้
คือส่วนตัวเราอะเราไม่ค่อยได้มา
แล้วลอกอ่ะ
ก็ขำละ
ตกที่นี่ไง
มาพี่
เออ
ใช่ป่ะ
ก็ไม่ค่อยได้นี่
ราคาลอกเดี๋ยวคัน
เหมือนแบบรู้
แหละครั้งแรก
คัน
หลุมอยู่แล้วว่าใช่ป่ะ
คันจับไม่ไหว
คือเหมือนพาเรามาเชือดอะ
โอ้โห อันละ
เออ
ใช่ไหม
สามหมื่นยังมีเลย
โอเคงั้นก็คลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องหลีด้วยนะที่มา
ค่ะก็ขอบคุณพี่มอเหมือนกันค่ะที่แบบว่าให้หลีแบบว่ามาสนุกแบบกับพี่มอวันนี้อะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ได้อ่านปลาไปตัวหนึ่งนะ
เออโอเค อือฮึ อ่ามีคลิปมีคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดู
คันนี้คันนี้ไอ้นี่
ก็สนุกแล้วก็แบบดูตอนท้ายแล้วกัน
แล้ว
ไอ้สปอนเซอร์ซื้อให้
เออเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวอาจจะมีหลีมาอีกนะคงมีเรื่อยๆเพราะคบกันอยู่
ใช่
ซื้อแต่สมัยหลีหัดตก
แค่นี้แหละมีไม่กี่คน
ปลาครั้งแรก
ก็เป็น
ใช่
ในชีวิตเลยอ่ะไปตกแมตช์ไอ้เนี่ยใส่
สีสันให้กับช่องนะครับแล้วก็
ก็ฝากฝากติดตามช่องพี่มอด้วยนะ
ปลาหมอพี่แอนอ่ะแมตช์แมตช์แสนนะไม่รู้
โอเค
คะ
เคยได้ยินป่ะสมัย
ขอบคุณมากหลี
นู้นเลยที่พี่แอนจัดอ่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
บอกนะต้อม
ับ
ะ
นะต้อม
ไว้เจอ
อ๋อ
อะไร
กันนะครับผม
รู้จัก
เออ
ไปอยู่
บ๊ายบายค่ะ
นั่นแหละหลีได้แข่งครั้งแรกเลยได้สองถ้วย
ก่อนจะต้อม
เอาเอาเอา <laughs> อ่ายังไงยังไงยังไง ยกเลยใช่ไหมโอเค
แกแย่หน่อย
โอเคต้องไปกินมาม่าแล้วนะตอนนี้
โอเคแกแย่เขาหน่อย
กินอะไรเนี่ย